ครับ อันนี้ก็เป็นด้านล่างนะครับของหลังคาคอนกรีตเสริมเหล็กนะ ครับ อันนี้ก็เป็นสภาพข้างบนนะครับ ก็เป็นหลังคานี่นะครับ อันนี้ทำดาดฟ้าแล้วนะครับ แต่เดิมมันเป็นแบบนู้นนะพาดูอีกทีนะ แต่เดิมเป็นแบบนู้น เนี่ยเป็นหลังคาแบบนี้เลยนี่นี่โค้งๆอย่างนี้นะ เนี่ยข้างบนเนี่ยโค้งๆโค้งแบบนั้นเลย ครับ แต่เนี่ยผม ได้ทำการ ออกแบบโครงสร้างนะ แล้วก็เทเป็นแผ่นแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวพาไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ก็แล้วกันว่าเป็นแบบไหน ครับ อันนี้ก็เป็นด้านล่างนะครับของหลังคา คอนกรีตเสริมเหล็กนะ สักครู่นี้ข้างบนมันเป็นที่ผมถ่ายให้ดูใช่ไหม ข้างล่างท้องพื้นเป็นแบบนี้ โค้งอย่างนี้เลย แต่นี้ผมรื้อออกแล้วก็ หล่อหลังคานี้ใช่ไหม หล่อหลังคานี้โครงสร้างผมใช้เหล็ก H-beam เลยแล้วปึ๊บ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะ H-beam แบบนี้ ตรงนี้เดิมเป็นโค้งๆแหละนี้ถูกทุบทิ้งแล้วก็เอามาอีกก่อปิดนะ ก็กลายเป็นโค้งๆแบบนี้นะ เดี๋ยวยังยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จ ตรงนี้ก็เดี๋ยวมีการปิดด้วยผนังนะ ผมใช้ไม้ HMR นะ ไม้เขียวๆอะนะ เป็นไม้ไม้เหมือนไม้เคมีแหละนะ มันก็จะมีความแข็งแล้วก็แต่ว่าไม่ชื้น อ่าไม่ใช่ <laughs> ไม่บวมนะ ไม่ไม่บวมเนื่องจากความชื้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะปิดที่นี่นะ เดี๋ยวคอยดูนะ ปิดแล้วก็ทาสีไป นี่ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ ส่วนไอ้เหล็กเนี่ยเดี๋ยวก็ทำไม้ปิดนะ ทำไม้ปิดครับ อ่า เสร็จแล้วก็นี่ ตรงนี้นี่เห็นไหมครับ ก็เดิมมันเป็นโครงสร้างของหลังคาโค้งเนาะ เนี่ย แต่ว่าอันนี้ได้ทำการปิดไปแล้วนะ ส่วนอันนั้นยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเอาโฟมมาอุดแล้วก็ปิด อุดแล้วแหละ แต่ว่าต้องเจียออกเนาะ อ่า อ่า ทีนี้หลังคาเป็นอย่างนี้ไหมครับ มันก็จะเป็นโครงสร้าง อืม อย่างนี้นะครับ แต่ตอนหล่อนี่ยากมากเลย อันนี้เป็น H-beam นะเนี่ย เป็น H-beam H-beam อ่า แล้วก็นู่นยาวไปนู่นเลย แต่ตอนทำเนี่ยก็ หนุนด้วยนั่งร้านเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวดูคลิป ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไล่ดูจะมีว่าตอนที่ตั้งนั่งร้านเพื่อหล่อเป็นแบบเนาะ อ่า ส่วนข้างนอกก็อันนั้นตี เอ่อ เขาเรียกว่า <coughs> เอ่อ ตี อิฐมวลเบา ก่ออิฐมวลเบานะ ตรงนั้นน่ะ เป็นอิฐมวลเบานะ ที่เห็นเมื่อสักครู่แหละเนี่ย อิฐมวลเบา อันนี้ก็เสาเหล็กเดิมเนาะ อ่า แล้วก็ หล่อนะ ทำข้างล่างเนี่ยนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งนะ แต่ว่ามีห้องนู้นอีกนะครับ ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ ยาวไปนู่นเลย เดือนหนึ่ง ส่วนหล่อ หล่อคือเทปูนหล่อเนี่ย แค่วันเดียวนะครับ เสร็จเลยนะครับ ก็ยากตรงการเตรียมการนะ ห้องนี้ก็เป็นห้องโถงนะ ซึ่งเสร็จแล้วก็จะเป็นโถงแบบหลังคาโค้งแบบนี้ แต่ก็ต้องมีบีมอยู่อย่างนี้นะครับ มันก็ ช่วยไม่ได้เนาะ <laughs> ต้องเป็นนี้ ถ้าตีฝ้าปิดไปก็ได้ หรือว่าอันนี้เจ้าของบ้านเขาก็จะทาสีเลยเป็นฝ้าเลยนะ ก็ ก็ดูสวยดีนะ เรียบๆนะครับ ส่วนนั้นก็ลองดูนะครับ เป็นแบบนี้ ถ้าย้อนกลับไปดูภาพก่อนๆหน้านี้ก็จะเห็นชัดเลยว่าทำมายังไงกันบ้างเนาะ อ่า ฝั่งนี้ฮะ อันนี้ก็ โค้งแบบนี้นะหลังคาเดิมอยู่แนวนี้แต่เนี้ยก่ออิฐแล้วก็ฉาบปิดไปละเดี๋ยวเดี๋ยวกรุด้วยไม้นะอ่าพวกนี้ถูกกรุด้วยไม้ HMR สีเขียวๆทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวก็ติดตามดูนะครับว่าทำออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรแต่แค่จะบอกว่าหลังคาคอนกรีตเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ข้างล่างนะส่วนข้างบนเดี๋ยวดูกันดูกันยังมีกระบวนการพวกกันซึมเทปรับระดับนะและอื่นๆอีกมากมายนะก็คอยติดตามดูนะครับว่ามัน เป็นยังไงแล้วจะออกมาหน้าตามันเป็นยังไงเนาะเอาละอย่างนั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนนะครับก็จะเห็นความโค้งมนสวยงามนะ สไตล์ เรียกว่าสไตล์อะไรดีเนาะ <laughs> ผมเรียกว่าสไตล์คลาสสิกแล้วกันนะ European classic นะเป็นแบบว่ายุโรปสมัยเก่าเนาะเอ่ออันนี้ก็พูดไปตามที่คิดนะถูกผิดไงไม่รู้ด้วยนะครับโอเคงั้นคลิปนี้ก็ คงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ